มารับรางวัลค่ะกินรี
และก็ยังมีผู้สนับสนุนนะคะอีก
ค่ะ
ทอง
หลากหลายท่านเลย
ใช่ค่ะ
ได้รับในสาขาอะไรคะ
ที่สนับสนุนงานในครั้งนี้ตอนนี้เหล่าบรรดานะคะนักแสดงศิลปินดารา
แม่ดีเด่นค่ะก็ขอขอบพระคุณคนจัดงานด้วยนะคะแล้วก็ แบบมันเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจมาก
นะคะหลากหลายเลยที่มาร่วมงานกับเราในครั้งนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะทางด้านนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโตโยต้าไทยแลนด์นะคะหรือว่าจะ
6 ปีที่ผ่านมาทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่แอนเหนื่อยไปอะค่ะที่ทุ่มเทไป มันได้ผลแล้วมันก็คุ้มค่ามากๆเลย
จริงๆการเป็น
เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวคริสนะคะดังนั้น
single mom มันยากไหมคะ หลายๆคนแบบเป็นกังวล
ยากนะเพราะว่าหนึ่งก็คือ
ตอนนี้ค่ะก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ค่ะศิลปินดาราของเรามาเยอะมาหลากหลายท่านเลยนะคะสำหรับงานนี้กับงานมอบรางวัลกินรีทอง 2559 นั่นเองสำหรับงานในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นงานอัน
ค่าเอาง่ายๆเลยค่าใช้จ่ายทางบ้านนะคะเราต้องหาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ที่สำคัญคือเวลาที่เราท้อมันไม่มีคนมาช่วยเรามันมีแต่เราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอลูกโตขึ้นแล้วก็น่ารักน้องมีคายุน่ารักมาก
ยิ่งใหญ่กับการมอบรางวัลคุณค่าแห่งบุคคลนะคะประจำปี 2559 ด้วยตระหนัก
มีวิแววจะเข้าวงการเหมือนคุณแม่ไหมคะ
ไม่รู้ว่าดูเขาดิซนมากเลยตอนนี้ยังซนอยู่อะค่ะแต่ก็คิดว่า
ถึงคุณค่าแห่งการทำความดีค่ะน้อมนำตามพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ดูเหมือนกับเขาก็สนใจอยู่เคยพาไปแคสโฆษณาเหมือนกันนะคะก็รู้สึกว่า
ด้วยตระหนักถึงคุณค่าแห่งการทำความดีนั่นเองและอยากจะให้ทุกท่านนะคะว่าได้เป็นต้นแบบของการทำความดีดังนั้นในวันนี้ค่ะเราก็จะมีการมอบรางวัลให้กับ
เขาก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาบอกเขาว่ามาทำงานนะอะไรนะได้ตังค์นะเขาบอกว่าจริงเหรอ บอกเดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะไปซื้อรถ Lamborghini บอกงั้นก็มาทำงานทุกๆวันละกันอะไรอย่างเงี้ย
บุคคลหลากหลายแขนงหลากหลายสาขา
ฉายแววในด้านไหนบ้างอะคะพี่แอนนี่
เขาเรียนหนังสือเก่งค่ะในเรื่องของภาษาค่ะก็จะเป็นพวกภาษาจีนภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะค่อนข้างให้เขาได้เรียนในเรื่องของภาษามากขึ้นเงี้ยค่ะจะได้อาจจะได้แบบ
อาชีพนะคะที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชนมากันเยอะเลยแล้วศิลปินดาราของเราก็เยอะด้วยนะคะตอนนี้เชิญเลือกได้เลยค่ะนะคะร่วมกิจกรรมกับเราแล้วก็รวมถึง
เผื่อเขาอีกหน่อยได้ไปต่างประเทศอะไรแบบนี้ค่ะ
ลง
มี
ใช่
ทะเบียนเสร็จแล้วนะคะก็สามารถ
คนติดต่องานน้องมาเยอะไหมคะ
มีคนติดต่อผ่านมาทาง Instagram ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าสักทีเลย
ที่จะมา นั่งประจำเก้าอี้ที่เราได้จัดเตรียมไว้กันได้นะคะแต่พื้นที่
แบบ เขาก็ต่อค่าตัวเราก็บอกว่าลูกเราก็ไม่ใช่ดาราเราก็ค่าตัวเราก็แบบหลักพันแล้วไม่ใช่หลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบหลักพันแล้วเขาก็ยังแบบ
ตอนนี้เล็กไปถนัดตาเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุคนได้เยอะมากวันนี้มีผู้ให้เกียรติมาร่วมงานเกือบ 1,000 คนนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณด้วยขอบพระคุณนะคะสำหรับท่านสื่อมวลชนทุกท่านด้วยเช่นกันค่ะที่มาร่วมงานดีๆในครั้งนี้กับเรานะ
แบบไม่ไหวอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแบบ ก็เลยปล่อยผ่านไปแล้วแต่ให้รอลูกโตทีเดียวแล้วเดี๋ยวค่ อยปังทีเดียวก็ได้อะไรอย่าง
ส่วน
คะ
เงี้ยค่ะ
มากงานที่ติดต่อมาเป็นงานประเภทไหนคะ
เพราะว่า ถือว่าเป็นการเป็นกำลังใจให้กับบุคคลที่ทำความดี
เป็นงานประเภทแบบว่าไปเปิดสวนน้ำสวนสนุกอะไรประมาณนี้ค่ะหรือไม่ก็แบบเป็นเสื้อผ้าเด็กอะไรพวกนี้ค่ะเป็นพวกนมเป็นพวกอาหารเด็กพวกนี้ค่ะพวกขนม
กับงานนี้กินรีทองนะคะคุณค่าแห่งบุคคลประจำปี 2559 นั่นเองค่ะเอาละค่ะตอนนี้คึกคักกันเลยด้านนี้ศิลปินดารามาเยอะแยะมากมายเลย
จริงๆจะพาอยากพาน้องเข้าสังกัดไปเลยไหมคะเหมือนแบบสังกัดเด็กอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีการหางาน
ไม่เอาอ่ะให้เขาอยู่สังกัดแม่นี่แหละ
มีใครมาบ้างโอ้หลากหลายท่านเลยนะคะวันนี้ก็ถือว่าศิลปิน
<laughs> เดี๋ยวแม่ดูแลเองค่ะใช่
อย่างช่วงนี้เห็นพี่แอนนี่แบบว่าไปอยู่เมืองนอกใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกค่อนข้างที่จะ
ดารานะคะหรือว่าจะเป็นผู้จัดนะคะนักแสดงนะคะผู้กำกับผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
จริงๆมันไม่ได้แบบหรูหราเลยนะใช้ชีวิตเมืองนอกนึงก็คือใช้ชีวิตแบบเหมือนแรงงานต่างด้าวพม่า
หลายๆท่านเลยนะก็เป็นบุคคลตัวอย่างแล้วก็เป็นตัวอย่างในการทำความดีด้วยวันนี้เราก็จะมีการมอบรางวัลให้กับบุคคลเหล่านี้กันด้วยนะคะเอาละค่ะคึกคักกันเลยสำหรับในส่วนของด้านนี้นะคะเราก็จะมีศิลปินดาราตอนนี้กำลังสัมภาษณ์กันอยู่เลยนะคะอีกสักครู่เดียวค่ะเราจะพาทุกท่านนะคะเข้าสู่งานอันยิ่งใหญ่กับการมอบรางวัลคุณค่าแห่งปีนะคะคุณค่าบุคคลประจำปี
ไม่ใช่ไปว่าเขาเป็นเหมือนแรงงานต่างด้าวมากๆเลยนะคะก็คือแบบไปร้องเพลงอยู่เมืองนอกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องแบบ คอยเก็บทิปเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างลำบากใช้ชีวิตไม่ได้แบบสบาย อยู่ก็อยู่รวมๆกันแออัดกันห้องนึงก็อยู่แบบเกือบตั้ง 20 คนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอัดๆกันอยู่อะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบว่าสบายอย่างที่คิดแบบอุ้ยใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกแบบหรูหราเอาไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นเลยอ่ะแบบค่อนข้างที่จะแบบเหนื่อยด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำงานตั้งแต่แบบ3 ทุ่มถึงประมาณ6 โมงเช้าอ่ะ
2559 นั่นเองสำหรับงานในครั้งนี้นะคะคุณค่าแห่งบุคคลประจำปี 2559 เราจัดขึ้นณ
จริงๆเราท้อบ้างไหมคะจากที่แบบเราเคยเป็นแบบดาราเนาะอะไรอย่างเงี้ยอยู่หน้าจออะไร
ตอนแรกรับไม่ได้ร้องไห้ทุกวันนะคะว่าเอ้ยทำไมแบบชีวิตเราตกต่ำได้ขนาดนี้เลยเหรอแบบต้องมานั่งนับศูนย์ใหม่เหรอแต่พอนึกไปนึกมาเฮ้ยเราแบบ
MBK City นะคะหอศูนย์การค้าสยามพารากอน ชั้น 5 แห่งนี้นั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็เรียนเชิญเลยสำหรับ
เราก็เป็นเด็กบ้านนอกเราเป็นคนลำปางทำไมเมื่อก่อนเรามาจากดินทำไมเราจะเริ่มจากดินไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เริ่มจากศูนย์ใหม่ได้นับหนึ่งใหม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ก็นี่ก็หลายปีแล้วนะที่ทำงานมาแล้วก็ส่งลูกเรียนหนังสือมาค่ะตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นป.1
อืม อืม
แล้วค่ะใช่
จริงแล้วผลตอบแทนมันได้เยอะคุ้มกับการที่แบบเราไปอยู่ที่นู่นเลย
ผลตอบแทนมันก็ยังดีกว่าที่เราอยู่เฉยๆที่นี่แล้วก็ที่นี่ไม่มีงานทำอะค่ะเพราะว่าที่นี่นี่อีกอย่างหนึ่งดาราเยอะด้วยแล้วก็อย่างค่าตัวก็คือแบบเกือบจะฟรีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือต่อแล้วต่ออีกแอนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคือแอนก็เต็มที่ของแอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีหลักพันแอนก็ไปนะคือแบบว่าไม่เลิกงานไม่ยากจนเนาะเราก็มองหลักพันเราก็ไปไม่จำเป็นต้องเป็นหลักหมื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังแบบยังไม่โอเคแล้วก็เลยงั้นเราก็ไปตรงนั้นเลยแล้วกันเพราะว่า
อืม อืม
เอาละค่ะทีนี้ตอนนี้นะคะเดี๋ยวพลอยจะพาทุกท่านมาอีกหนึ่งบูธแล้วกันนะคะจาก PMS ไทยแลนด์จำกัด
อย่างน้อยมัน เงินค่าเงินเขาก็สูงกว่าค่าเงินเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเหนื่อยหน่อยใช้เวลาในการทำงานหลายชั่วโมงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นงานที่ทุกคนอาจจะไม่ชอบหรือว่าอาจจะมองดูถูก
เราจะมาที่ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวคริสนะคะโดยบริษัท KPPM Global จำกัดนะคะ
ดูแคลนว่าเอ้ยไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยไปแบบเหมือนกับไปให้เขาจับเขาอะไรหรือเปล่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะจริงๆแล้วก็คือแบบไปร้องเพลงธรรมดาแล้วเราก็เก็บทิปแล้วเราก็กลับบ้านนอนสบายใจ
ด้านนี้โอ้มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราให้ตัวแทนนะคะจากทางบริษัทแนะนำผลิตภัณฑ์ดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะคะท่านไหนดี
จริงๆกลัวคนจะมองเป็นภาพนั้นไหมคะพี่แอนนี่แบบว่าแบบเฮ้ยแบบ
ท่านไหนดีเชิญเลยค่ะแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ไป ยืนบนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนะคะพัฒนาเมษา
ไม่กลัวเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เรากินน่ะสุดท้ายแล้วคนที่ส่งลูกเราเรียนก็คือเราเปล่าอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่มาพูดหรือว่าคนที่มาคอมเมนต์ด่าแอนอะไรใน
ชื่อเล่นว่าคุณแพรนะคะ วันนี้ของเราเป็นบริษัท KPM Global นะคะ ก็อยู่ในนามของ Beauty by Chris ค่ะ
อินเทอร์เน็ตส่วนมากแอนจะไม่ได้สนใจอ่ะจะคิดซะว่าเป็นสัมภเวสีผ่านไปไม่สนใจแล้วก็ไม่ได้มองด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วลูกเราได้เรียนหนังสือและได้กินข้าวและได้โตมาขนาดนี้นะเพราะเงินของเรามันจะมาจากไหนก็แล้วแต่แต่ว่ามันมาจากการที่เราทำมาหากินด้วยความบริสุทธิ์อะไรแบบเนี้ย
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์นะคะสินค้านำเข้าจากเกาหลีนะคะแล้วก็สุดยอดไปกว่านั้นก็คือสินค้าของเราเป็นสินค้าแบบนวัตกรรมนะคะ ที่ทำงานละลึกถึงระดับเซลล์นะคะหรือ ระดับเซลล์ต้นกำเนิดนะคะ สุดยอดไม่ไปกว่านั้นนะคะของเรายังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ปลอดสาร
ถ้าอยู่เมืองนอกใครเป็นคนดูแลน้องพี่
ลุงกับป้าค่ะใช่ถ้าไม่ได้วันนี้ถ้าไม่ได้สองคนนี้ก็คงจะไม่ได้รับรางวัลนี้เหมือนกันเพราะว่าเลี้ยงน้องทีมาดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีแนวทางการเลี้ยงไปในแนวทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เคมีนะคะ วันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราก็โชว์ที่หน้าบูธมีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ มีทั้งตัวฟื้นฟูนะคะแล้วก็ตัวในเรื่องของล้างทำความสะอาดนะคะ ซึ่งตัวล้างตัวนี้นะคะขอแนะนำค่ะ
อย่างระยะเวลาการอยู่ไทยกับอยู่ต่างประเทศมันเราแบ่งยังไงคะมัน
อันนี้เราเรียกว่า oil foam นะคะ
ของแอนต้องเซ็นสัญญาค่ะทีละ3
ของเราทำงาน
เดือน 3 เดือนอย่างเงี้ยเพราะว่าเคยไปแบบทีละ 25 วันแล้วเหมือนต่างด้าวอ่ะเราต้องวิ่งหนีตำรวจอ่ะ
แบบทำความสะอาดล้ำลึกถึง 3 ขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกคือ remover ค่ะ ทุกวันนี้ทุกคนแบบแต่งหน้า
จริงเหรอ
จริง
ครีม
อย่างไปมาเลอย่างเงี้ยต้องวิ่งหนีตำรวจอย่างเงี้ยค่ะอย่างไปพวกแบบ
ก่อนใช่ไหมคะ ตัวนี้
สิงคโปร์อย่างเงี้ยพอตำรวจมาก็ต้องออกหลังร้านอะไรอย่างเงี้ยแต่
Beauty by ไม่เสียเวลาอีกต่อไปนะคะตัวนี้
เออ
ถ้าเราไปแบบไปถูกกฎหมายก็ต้องไป 3 เดือนขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะก็
สามารถเช็ดในเรื่องของ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะเรายังมีการควบคุม
ต้องห่างลูกหน่อย 3 เดือน 6 เดือนก็โอเคล่ะ
แต่ณตอนนี้คือทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายหมดเลย
ความชุ่มชื้นอยู่บนใบหน้าด้วย ค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าจะแบบอยู่ห่างลูกนิดนึงแต่ก็
ต่อไป ของตัวเพลอครีมนะคะ
เก็บเงินได้
ตัวนี้ของเราเรียกว่าครีมไข่มุกค่ะมีความเข้มข้นของไข่มุกถึง 56.5%
เป็นก้อนได้เป็นก้อนนะเพราะเราอยู่ที่นู่นเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยค่าเงินมันสูงอะเราต้องประหยัดอะไรประมาณเนี้ยก็จะกินแบบ
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส
ธรรมดาแต่ถ้าเกิดอยู่ที่เนี่ยอาจจะแบบกินเยอะหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
แบบนี้เรียกว่าเราออกจากวงการบันเทิงไทยไปเลยได้ไหมคะพี่แอนนี่
การลดรอยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะใครต้อง
ก็ถือว่าน่าจะออกไปเลยอะค่ะตอนนั้นนะก็หลายปีแล้วนะนี่ก็เริ่มกลับเข้ามาเริ่มเข้ามามีงาน
ของรอยสาวเกาหลีค่ะของเราก็มีให้ด้วย มาดูตัวที่ 3นะคะของเราจะเป็นตัวพลาเซนต้า
เริ่มแบบมีไปนู่นมานี่บ้างอะไรเงี้ยค่ะนี่เพิ่งกลับมาได้ไม่นานเท่าไหร่เองแต่ก็เริ่มมีงานเริ่มมีคนให้ไปออกงานแล้วอะไรเงี้ยค่ะใช่
ตัวนี้ หลายๆท่านคงจะรู้จักคำว่า ตัวนี้ของเราสุดยอดมากค่ะยิ่งไปกว่านั้นของเราเป็นรสคู่นะคะผสมความบริสุทธิ์
ตอนนี้มีงานที่ไทยแบบได้มีติดต่อไปหรือให้เราทำบ้างไหมคะตอน
มีในเรื่องของ
ไม่มีเลยแต่ว่าเพิ่งจะมีพี่ต้อมโมเดลลิ่งนะคะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้เล่นละครช่องเก้า
เหล่านี้นะคะ
ใช่
มีทาบทามติดต่อเรามา
ใช่ค่ะเพิ่งจะเนี่ยพอเขาโทรติดต่อได้เพราะว่าแอนไม่เคยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เลย ก็จะพอเขาโทรติดต่อได้เพราะอ้าวอยู่เมืองไทยแล้วเหรอบอกอยู่เมืองไทยแล้วค่ะพี่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวไปเล่นละครให้พี่หน่อยได้ไหมบอกเอาเลยพี่ เล่นบทแม่นะบอกแม่ก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
จะเริ่มเมื่อไหร่อะไรยังไงอะคะพี่
ก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องเจอพี่เขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวคุยกับพี่เขาก่อนนะคะได้
เรื่องหัวใจค่ะ
เรื่องหัวใจไม่มีใครเลยอยากมีมาก <laughs> ลูกไล่ให้ไปแต่งงานแล้วอ่ะ ลูกบอกเมื่อไหร่แม่จะแต่งงานสักทีอะไรอย่างเงี้ยอยากมีน้องเขาพูดอย่างนี้หนูก็แอนก็เลยบอกว่าโหยแม่คงไม่มีแล้วแหละคนเดียวก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราเลือกเยอะขึ้นหรือเปล่าคะถึงแบบยังไม่ได้แบบว่ามีใจ
ใช่ใช่เพราะว่าหนึ่งก็คือเคยมีนะคนที่มาคบเราแล้วแบบเหมือนกับเขาไม่ได้รักลูกเราจริงๆอ่ะแค่ซื้อของเล่นมาให้ไม่ได้แปลว่ารักลูกเรานะเออครับ โอเคโอเค ก็ต้องแบบรักลูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราร้องที่ไหนเป็นประจำคะพี่
อะไรนะ
ที่ร้องทำงานประจำตอนนี้ร้องอยู่ที่ประเทศอะไร
แอนนี่เหรอคะไม่ได้ประจำประเทศไหนค่ะ ส่วนมากเป็นประเทศแบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นแบบสิงคโปร์มาเลเซียมาเก๊าฮ่องกงอะไรเงี้ยค่ะรัสเซียใช่
ขอบคุณค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวพรรณนะคะให้ดูสวยใสกระจ่างใสนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาบอกว่าเป็นจากธรรมชาติด้วยก็เชิญมาได้เลยวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ก็จะใกล้ๆ ใช่ค่ะก็จะมีออสเตรเลียอย่างเงี้ยค่ะใช่ ฝรั่งเหรอ เขาไม่ชอบฝรั่งเขาชอบเอเชีย
กว่านะคะสำหรับในส่วนของทะเลสาบคือ
เพราะว่าหน้าแอนฝรั่งกลิ่นเดียวกันไม่ชอบ